นี่ครับอ้ายโมกคนหล่อนะครับอ้ายโมกคนหล่อซีโบดูนะครับเพราะว่า ไอ้ค้าขัดเรื่องครับอันนี้สิส่งไปให้น้องอ้อนะครับน้องอ้อที่เพิ่นส่งเนื้อมาให้นะครับเนื้อโคขุน เนื้อโคขุนวากิวให้นะครับก็เลยสิได้เอาของฝากให้น้องเพิ่นนะครับก็คือหน่อไม้ฝรั่งคัดพิเศษนะครับแบบจะนอแบบอลังการงานสร้างครับนอขาวๆกัวแบบนี้ครับ ที่จัดส่งให้เขาต้องคัดพิเศษนะครับสำหรับโอ้โหสำหรับ คน วี ไอ พี ก็ต้องคัดนอแบบนี้ให้นะครับ คันได้กินนี่ปานได้ขึ้นสวรรค์ครับคันผู้บ่ได้ท่าน ว่าท่านได้ตายอย่าเพิ่งตายนะครับผมให้ได้กินก่อนนะครับเพราะมันแซ่บนะครับ โหนอแต่นอบิ๊กๆนะนอบิ๊กๆใหญ่ๆอย่างนี้ครับนะอ่ะเดี๋ยวจัดส่งให้สวยๆนะครับก็คือ หน่อไม้ฝรั่งเฮาสิ เฮาเฮ็ดแบบปลอดสารเคมีนะครับหน่อไม้ฝรั่งเฮาสิใหญ่ๆนะครับบ่ต้องห่วงครับเรื่องสารเคมีนะครับ บ่มีแน่นอนนะครับอ่ะบ่มีแน่นอนครับสามารถกินได้ฮอดขี้ดินนะครับกินได้ฮอดขี้ดินครับคันบ่คันบ่หัดแขวแงแขวนะครับก็สามารถกินได้ฮอดขี้ดินครับ แบบนี้นะครับสวยๆนะครับสวยๆสวยๆครับผม สามารถสิ แล้วคนก็บอกว่าไปขายใส่นะครับผมบ่ได้ซีเรียสเรื่องการขายนะครับเพราะว่า ก็ขายแน่ก็กินแน่ฝากแน่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ บ่ต้องซีเรียสเรื่องนี้ไปเลยเพราะว่าเงินเราก็มีหลายเข้ามาหลายทานนะครับเราก็บ่จำเป็นต้องเพิ่งแค่อย่างเดียวนะครับ ถึงเราบ่ได้จากสินค้าอีกอย่างนึงเราก็ได้สินค้าอีกอย่างนึงกันนะครับก็บ่ต้องซีเรียสในการที่ ขายหรือลดแลกแจกแถมนะครับเป็นเรื่องปกติครับผมอยาก เอาฝากผมก็ฝากนะครับผมบ่อยากเอาฝากผมก็บ่ฝาก ต้องเข้าใจเกษตรกรอินดี้เล็กน้อยนะครับอ่ะเราก็จะได้ สวยๆนะครับมีเม็ดขายบ่ครับมีนะครับมีครับผมจำหน่ายอยู่ที่เม็ดละสองบาทนะครับก็คือเป็นหมากผมจะขายหมากละสองบาทนะครับอ่ะสวัสดีครับพี่ เปียกครับผมอ่ะเห็นไหมครับผมอ่ะนี่ครับ สวยๆนะครับแบบนี้ครับอันนี้ผมเดี๋ยวฝากน้องนะครับเพราะว่าน้องเพิ่นส่งเนื้อให้นะครับเนาะเดี๋ยวมีเตรียมฝาก เตรียมของฝากก็เลยสิคัดพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ครับกำยิ่งใหญ่นะครับเวลาไปผัดกับสีแซ่บนะครับไปลวกก็ได้นะครับสำหรับหน่อไม้ฝรั่งครับอีกส่วนหนึ่งก็ เอาไว้แต่ขายแต่กินนะครับก็เป็นเรื่องปกติครับผมแบบนี้ครับผมอ่ะนอสีใหญ่นะครับกันเขาดูแลได้นอเขาสีใหญ่มากครับนี่นอนอแบบนี้นะครับซึ่งคุณไปหาซื้ออยู่ อยู่น้ำท้องตลาดนี่บ่มีนะครับมีแต่น้ำผมนี่แหละครับผม ไปหาซื้อน้ำท้องตลาดนี่บ่มีหรอกครับเพราะว่ามันเป็นไส้ที่อลังการงานสร้างครับอ่ะแบบนี้นะครับเนาะกันนอขาวนะครับกันผู้ใหญ่เก็บหน่อไม้ฝรั่งครับก็ควรที่เก็บยามมื้อเช้านะครับเพราะว่าคันเขาได้รับแสงแดดสังเคราะห์แสงแล้วเขาสีสีเขียวนะครับแล้วก็ รสชาติเขาสี หยาบนะครับรสชาติเขาสีหยาบนะครับแต่มันสีออกเขียวๆแบบนี้ครับก็เวลากินก็สิบ่กรอบนะครับก็สิบ่แซ่บนี่ก็คือเทคนิคในการ ไอ้เก็บหน่อไม้ฝรั่งครับอ่าหน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่มักฝุ่นมักปุ๋ยหลายนะครับมักฝุ่นมักปุ๋ยหลายแบบนี้ครับโอ้โมจะพลาดเลยครับว่าใหญ่ส่ำใดครับอ่าเขาเป็นพืชที่มักฝุ่นมักปุ๋ยนะครับ อากาศที่เขาชอบคือหน้าหนาวครับหน้าหน้าแล้งครับช่วงหน้าฝนนะครับเขาก็ควรจะยกคูขึ้นสูงๆครับยกคูขึ้นสูงๆแล้วก็เน็บเน็บเน็บนะครับนะอ่ะเน็บเน็บประมาณนี้ครับผมอ่ะ ก็ให้เขาระบายน้ำได้ครับ คันเขาระบายน้ำบ่ได้เสียให้หากเขาเน่านะครับโคนเน่านะครับเฮ็ดให้ตายได้นะครับเนาะก็สิอายุบ่ยืนครับปลูกหน่อไม้ฝรั่งปลูกปีเดียว ปลูกเทื่อเดียวนี่ก็สามารถเก็บผลผลิตได้อยู่ประมาณสักสิบกว่าปีนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลครับอ่ะคันต้นเขาโทรมเขากับ หักออกแล้วก็เอาต้นไม้ขึ้นนะครับเพื่อให้เขา อ่อนสดใสอยู่เสมอนะครับแล้วก็นอเขาที่พักต้นนะครับเพื่อเอาต้นแล้วก็ได้นอตลอดนะครับเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ที่เทคนิคในการที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งของสวนเฮานะครับ
บ่บ่บ่เห็นมา
แบบนี้นะครับเนาะ แบบนี้ครับผมสวยๆแบบนี้ครับเนาะในการจัดส่งลูกค้าโอเคครับผม ผมผู้ใดสงสัยยังการสอบถามได้ครับส่วนเม็ดหน่อไม้ฝรั่งครับเดี๋ยวที่ท้ายรูปให้เบิ้งนะครับแล้วก็ทักมาแล้วกันทางเฟซนะครับคุณเอ ละกิจครับผมอ่ะเดี๋ยวจัดให้นะครับเนาะก็พอดีลูกค้าโทรมาสั่งหยานะครับเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวพี่ตาเนี่ยเพิ่นจะข่าวนะครับว่าเพิ่นสั่งบ่หลายนะครับร้อยหนึ่งกับพ่อกัดเขียวในการตัดให้ได้นะครับแดดบ่ฮ้อนปานใดนะครับเนาะอ่ะการสั่งหลายก็นี่ก็บ่ขายนะครับก็มาตอนยามมื้อแลงครับเพราะว่ามันฮ้อนแดดนะครับผิวผมสีดำนะครับอ่ะโอเคครับจากกันไปด้วยหน่อไม้ฝรั่งสวยๆแบบนี้นะครับเนาะอ่ะ โอเคครับพ่อยโมกคนรอแม่ไหนกันครับผมอ่าสวัสดีครับผม